การเส็งกลองกิ่ง จังหวัดอำนาจเจริญ กลองกิ่ง หรือกลองเส็ง เป็นกลองประเพณีมาแต่โบราณ ลักษณะการนำไปใช้ในงานจะแตกต่างกันไปตามวัตถุประสงค์ของงานประเพณีนั้นๆ แต่ที่เหมือนกันก็คือ กลองกิ่ง เป็นกลองที่ใช้ในการแข่งขันประชันความดังเรียกว่า การเส็งกลองกิ่ง การเส็งกลองเป็นบทบาทของชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านที่แข็งแรงที่สุดเพื่อเป็นผู้ตีกลอง ปัจจัยสำคัญที่ทำให้กลองมีเสียงดัง สาม ประการก็คือ หนึ่ง บั้ง หรือไม้ตัวกลอง ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งจะมีเสียงดังมาก สอง หนังหุ้มกลอง ต้องเลือกหนังที่ดี เหนียว ทนทาน ไม่ขาดง่าย สาม คนตี ถ้าคุณภาพของกลองดีเท่ากัน วัดกันที่ความแข็งแรงของคนตีการทำกลองกิ่งในจังหวัดอำนาจเจริญ มีการสืบทอดมาแต่โบราณ นิยมทำกลองในวัด ลักษณะของกลองกิ่ง ด้านบนจะกว้าง ด้านล่างจะแคบ หรือปากกว้างก้นแคบ ขึงหน้าด้วยหนัง ด้านที่มีปากกว้าง ขึงหนังหน้ากลองให้ตึงด้วยเชือกไนล่อน ส่วนมากมีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านบน สี่สิบ เซนติเมตรขึ้นไป ความยาวแปลตามขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลาง โดยบวกเพิ่มเข้าไปอีก สามสิบ เซนติเมตร ส่วนประกอบที่สำคัญของกลองกิ่ง ตัวกลองใช้ไม้เนื้อแข็ง เช่นไม้ประดู่ ไม้พยูง ไม้ขนุนป่า หนังกลองหรือหน้ากลอง ทำจากหนังวัวหรือหนังควายที่มีอายุ ห้า ปีขึ้นไป หรือควายที่ตกลูกมาแล้วอย่างน้อย สาม ตัว โดยหนังของควายหนึ่งตัวจะนำมาทำหน้ากลองกิ่งได้หนึ่งใบ ไม้ตีกลอง ด้ามทำด้วยไม้เชือก เพราะมีคุณสมบัติพิเศษคือ เหนียว ยืดหยุ่น หรือไม้เค็ง ซึ่งมีความแข็งแรง หรือหวาย ไม้ตีกลองยาวประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นิ้ว นำมาเหลาให้ด้ามมีขนาดใหญ่ นำผ้ามาพันรอบเพื่อให้มีขนาดพอเหมาะในการจับ และมีเชือกผูกยึดให้แน่น หัวของไม้ตีกลองกิ่งทำด้วยตะกั่ว โดยต้มตะกั่วให้ละลายได้ที่ แล้วจึงนำมาเทลงเบ้าหลอมที่ทำจากดิน รอจนตะกั่วแห้ง จึงนำเอาด้ามเสียบเข้ากับตะกั่วการแต่งกาย ผู้ตีกลองต้องแต่งกายในรูปแบบที่เน้นถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวอีสานเป็นหลัก เช่น ใส่เสื้อม่อฮ่อม นุ่งสรง
ผมลงไปลกหญ้าอยู่หน้าใต้ได้ยินเสียง